กลุ่มงานคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง การเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ที่เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนการทำงานเช่นที่ผ่านมาอีกต่อไป แต่จะหลอมรวมเข้ากับชีวิตคนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โครงสร้างและรูปแบบของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ กระบวนการสังคมการเรียนรู้ และปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคณะครู กลุ่มงานคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ในด้านการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มงานคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี มีครูจำนวน 12 คน โดยมีนางสาวสุกัญญาสอนพูด เป็นหัวหน้ากลุ่มงานคนปัจจุบัน สำหรับการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ แบ่งออกเป็น 2 ระดับคือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สภาพปัญหาที่พบ นักเรียนบางคนขาดทักษะกระบวนการคิด นักเรียนติดเกมหรือโทรศัพท์มือถือ ครูขาดสื่อการสอนที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียนในยุคดิจิทัล นักเรียนมีพื้นฐานความรู้ด้านคอมพิวเตอร์แตกต่างกัน นักเรียนบางคนลืมขั้นตอนในการทำงาน ทำให้ทำงานช้า แนวทางในการพัฒนานักเรียน ครูออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ 5E Instructional Model ครูแนะนำการใช้เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือตามให้ความเมตตา ในการอบรมสั่งสอนและขัดเกลาผู้เรียน ครูศึกษาและสร้างสื่อการสอนที่ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหาจากแหล่งต่างๆในอินเทอร์เน็ต จัดทำเอกสารประกอบการเรียนใช้ในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมทักษะให้กับนักเรียน ใช้ Google Classroom เพื่อบริหารจัดการชั้นเรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด เช่นการคิดวิเคราะห์คิดแยกแยะคิดสร้างสรรค์อย่างเป็นระบบมีสื่อการสอนที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียนในยุคดิจิทัล นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติม หรือทบทวนความรู้ได้ตามต้องการ สามารถทำงานต่อที่บ้านและส่งงานย้อนหลังได้ การส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สภาพปัญหาที่พบ นักเรียนขาดทักษะการออกแบบขั้นตอนวิธีในการเขียนโปรแกรม นักเรียนขาดทักษะการแก้ปัญหา นักเรียนขาดความสนใจในการเขียนโปรแกรม แนวทางในการพัฒนา ใช้โปรแกรม Flowgorithm มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมทักษะการออกแบบขั้นตอนวิธี ส่งเสริมทักษะการเขียนโปรแกรมและเพิ่มความสนใจให้กับนักเรียน ด้วยบอร์ด micro:bit และแพลตฟอร์ม MakeCode จัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนโดยเน้นหลักการมีปฏิสัมพันธ์ Interactive และการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning โดยใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีต่างๆ ได้แก่ กระดาน Padlet ระดมความคิดแบบออนไลน์ให้นักเรียนได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงาน Quiz Kahoot Wordwall พัฒนาทักษะการแก้ปัญหาผ่านการเรียนรู้ไมโครบิตด้วยหุ่นยนต์บิตคา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนมีทักษะในการออกแบบขั้นตอนวิธีในการเขียนโปรแกรม และออกแบบโปรแกรมเพื่อแก้ไขปัญหาได้ มีทักษะในการเขียนโปรแกรมและมีความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน กระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น นักเรียนมีทักษะในการแก้ปัญหาทำความเข้าใจปัญหาและวิเคราะห์ปัญหาได้ กลุ่มงานคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศภายใน6ทุกท่าน